อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ สวากขาโตภะคะวตา
สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นผู้มีทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ
วันนี้วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะครับ ก็เขามีนัดหมายกันคือ กระทรวงประชาชนนะครับ เป็น สมาชิกสมทบนะครับเป็นแฟนของอาจารย์เจริญทรัพย์ ศักดิ์สุนันท์นะฮะ เป็นแฟนของอาจารย์เจริญทรัพย์ ศักดิ์สุนันท์นะฮะ แล้วก็ได้เสียชีวิตนะอาจารย์อำพรกองศิลป์นะครับ ได้เสียคุณแม่วันเชยเขี้ยวสะอาดไปนะครับ ก็ อันนี้เป็นเป็นเป็นแม่นะครับเป็นแม่นะครับก็เลยณวันนี้ก็คงจะ ที่หักบัญชีก็คงจะหักไปแล้วนะครับคนก็คือคุณแม่เสถียรนะครับหนึ่งรายนะครับคุณแม่เสถียรทรัพย์สุนันท์นะครับ อันนี้เป็นสมาชิกสมทบเดือนออกเนอะนะวันเงินเดือนออกมันเจอกันเสาเอ็ดเสาสองมันมันเจ้าลำไปนะครับอ่าก็เวลาท่าน ดูลายในข่าวต่างๆนะครับดูลายในข่าวต่างๆเรื่องก่อนต้องจะได้แล้ว บริษัทสยามสมัยนะครับบริษัทสยามสมัย ประกันภัย นะครับได้มาชี้แจงให้กับพวกเราเกี่ยวกับการประกันภัยรถยนต์นะครับ ปรากฏว่า สมาคมนะครับ
รายงานการประชุมครั้งที่แล้วเป็นครั้งที่หนึ่งทับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดประชุมเมื่อวันที่สามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณห้องประชุม ให้แก่สมาชิกและก็มีตังสยามสมัยนะครับบริษัทสยามสมัยมาพบปะครูบำนาญนะครับ
ว่าถังสามแกนนี่อนุญาตให้ ตุบได้ละนะอนุญาตให้ตุบได้ละรื้อถอนได้ละนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไปเรียนปรึกษากับหมู่เขาว่า
เขาต่อน้ำ
สุขภาพดี เป็นข้าราชการบำนาญเพราะว่าถ้าเก็บน้ำได้มันซึมแน่นอน
ผมเสียดายนะ อันนี้นี่
นะครับสนุกสนานกันเต็มที่นะครับแล้ว ปีนี้นะครับหลังจากนั้นผมมาสรุปผลงาน นะครับพออยู่ในห้างก็ยังบริใจก็เลยอู้กันว่า เขาลองใจเครื่องของเขาพอนี่นะพอบอกมันจะมีไหมนะครับแล้วก็ เรื่องของการจราจรก็ปลอดภัยนะครับ บ่มีอย่างเหตุการณ์อย่างเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องมีเสียงตีเนาะ มีแต่เสียงชมว่ากับข้าวลำกับข้าวลำได้ท่าเพชรไปหน่อยมีอยู่ รับจากสมาคมอยู่หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันนะครับเบิกมา เป็นเงินสำรองจ่ายนะครับ สองสนับสนุนจากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพะเยา สามพัน นะครับสามรับบริจาค ในงานวันครูแห่ง เก้าพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ รับบริจาคจากอาจารย์บุญช่วยเทพนั้นนะครับมัคคทายกห้าร้อยนะครับรับบริจาครางวัลในการร้องเพลงนะครับ ไปที่มาห้องเพลงปรากฏว่าถูกอกถูกใจได้ติปนะครับ เอามาลงพันหกร้อยสองบาท นะครับนี่คือรายรับ จ่ายเป็นให้ฝ่ายสังฆทานและภัตตาหาร หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท จ่ายเป็นของ ให้ฝ่ายของชำร่วยและต้อนรับสมาชิกใหม่ หกพัน บาท จ่ายเป็นค่าจัดเตรียมสถานที่บริเวณงาน สองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท จ่ายให้ฝ่ายแสงสีเสียงพิธีกรและประชาสัมพันธ์ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท จ่ายให้ฝ่ายอาหารและเครื่องดื่ม หนึ่งแสน บาท จ่ายให้ฝ่าย ปฏิคมและต้อนรับแขก สามพัน บาท จ่ายให้ฝ่ายจราจรและรักษาความปลอดภัย ห้าพัน บาท จ่ายให้ฝ่ายแข่งขันกีฬาเปตอง เก้าพันหนึ่งร้อยสาม บาท รวมรายจ่ายทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันแปดสิบเก้า บาท จ่ายแสนหกลบกับลบ รายรับที่เอาไปฝากนะครับ ก็จะจ่ายจริงๆประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก บาท
ผมว่ามันอาจจะสูงไป คือผม เอ่อ
ขอเป็นเงินสำรองจ่ายนะครับ ซึ่งกู้ไว้ที่ประชุมนะครับ เพราะว่า
ทุกท่านที่เคารพทุกท่านครับสำหรับ กีฬาเปตองบอลครูปีนี้นะครับ หลายคนถามหลายท่านถามผมว่าทำไมต้องจัดเก้าทีมนะครับ ก็ ปีนี้เขาเป็นเจ้าภาพล่าสถานที่ของการแข่งขันกีฬาเปตองสหพันธ์ครูบำนาญจังหวัดพะเยานะครับซึ่งเก้าทีมหมายถึงเก้าอำเภอนะครับ
ตั้งแต่วันที่สิบสามธันวา จนถึงวันที่เก้ามกรานะครับใช้เวลาเกือบเดือนนะครับ เกือบเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบแปดบาทนะครับ เป็นค่าศาลาจ้างเหมานะครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท และเป็นค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดก็คือหมู่คณะกรรมการหมู่ที่เปิ่นมันดูมาแล้วแล้วก็เป็น อ่า เป็นนันลิจิตจับเข้าปลาอาหารนะครับแล้วก็การดำเนินการต่างๆนะครับแถม ห้าพันครับอันนี้ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนี่ผมจะมองจะคือทั้งฝ่ายการเงินนะครับทั้งหมดนะครับปึกนี้นะ เป็นเงินทั้งหมดอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันกับหกสิบสี่ บาท นะครับแต่ละคนนะครับว่าถูกต้องก่อนนะ แล้วส่วนคนที่เป็นสมาชิกเก่าใจเล่มนี่ไว้นะเล่มสีเหลืองนี่นะก็ช่วยพอที่
นะครับเรื่องของสหกรณ์ที่จะแจ้งความเคลื่อนไหวให้ท่านนะครับผู้นั้นหนึ่ง เรื่องแรก แต่ก่อนเขาเคยเปิดให้กู้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือน เนื่องจากในปีนี้ จริงๆแล้วตามกระทรวงเปิดให้เขานั่น เพื่ออย่างเพื่อจะได้อยู่ได้ไงส่งได้บ่โดนฟ้อง มีเงินส่งตลอดแต่ถามมีเงินกินเต็มสามสิบก็บ่เต็มไว้ คือแก้ไขปัญหาหนี้สิน โดยเฉพาะ โจมตีมาที่สหกรณ์ว่าสหกรณ์เป็นหนี้รายใหญ่ จะได้บ่ใหญ่ก็มันเป็นครูนะครับ บัดเดี๋ยวนี้เขาขยายไปบางคนเป็นพันงวดตายสองเตื้อยังบ่ได้เลยออกมานะครับ เมื่อเป็นหลักเกณฑ์เนี่ยให้เนี่ยหลักเกณฑ์ออกมาเขาก็ถามว่าหลักเกณฑ์ทั้งหลายแลเขากู้เนี่ยเขาต้องขึ้นอย่างนะครับ คือเอายอดกู้อื่นๆทั้งหลายแลจากธนาคารจาก บุคคลภายนอกด่วน เปิดพอ เอส เอ็ม เอส ครับถ้าสหกรณ์โทรน่ะหนึ่งถ้าโทรแล้วท่านบ่ฮับนะเปิ้นจะส่ง เอส เอ็ม เอส ครับแล้วเปิ้นก็จะผ่านละ ไปหาคนใหม่ละยังนวลบ่ละกันนี่ ก็คือหักเงินปันผลบ่คุ้ม เนาะ อันนี้ก็รีบดำเนินการนะครับแล้วเมื่อปีแล้วได้ฮับแล้วบ่ถ้าส่งครับ เปิ้นมีบัญชีของเปิ้นเปิ้นจะดึงมาเลย แล้วเปิ้นก็ฮือ ครั้งนี้ปีนี้เปิ้นจ่ายมาแล้ววันที่แปดมกราคมนะครับ สาเหตุที่ขยายก็เพราะว่าเชียงใหม่กำลัง ปันผลกันเมื่อวันที่สาวปลายมกรา สาวสองสาวสองมกรา
ขอบคุณครับ